ສະບາຍດີເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງປ້ອງປາຍສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ມື້ນີ້ເຮົາທັງພີ່ນ້ອງຝັ່ງໄທແລະກໍຝັ່ງລາວເນາະ ທັງ เอฟ ซี เฮานี่แหละเนาะ อย่าลืมมื้อนี้เราจะมาเบิ่งข้าวนาหยอดเนาะ ตั้งแต่มื้อหยอดทำอิฐยังบ่ทันได้มาเบิ่งจักเทื่อพี่น้อง อันเด้เบิ่งช่วงไร่นี่แม่นหว่านเนาะ นี่ก็หว่านคือกันนี่ หว่านข้าวเจ้าเลยบ่ได้หยอด คันไร่นาหยอดมันสิเป็นแถวนี่ หยอดหมดแถวนี้ นี่คือเขาฮ้องว่าสวรรค์นาหยอด <laughs> นี่วังนี้ห่างโอ้งามไร่นี้แม่นลืมหยอดพี่น้องไร่นี้แม่นลืมหยอด ลืมหยอดให้นี่แต่มื้อนั่นแหละ คือว่าบ่ได้ลืมนะ ก็โอเคอยู่ข้าวนาหยอดปีนี้ บางไร่ก็ห่างเนาะพี่น้อง มันเหยียบเหยียบของเก่าแหน่ ลางเทื่อก็ถืกของเก่าเนาะ บางไร่ก็งาม พาเบิ่งไปแต่ละไร่แต่ละไร่ มันก็สิเป็นแถวไปซี้เนาะ อันนี้แม่นทันไปจั่งซี้เด้อ ทันไปจั่งซี้เนาะ ตัวนั้นไปจั่งซั้น จั่งใดก็อย่าลืมฝากติดตามช่อง YouTube เป็ดน้อยบันเทิงเด้อพี่น้อง คนละไลค์คนละแชร์คนละติดตาม ใส่หัวโปรมือเป็นประโยชน์แหน่พี่น้อง อัดคลิปแบบบ้านๆเราเนาะ อยู่ตามทุ่งไร่ทุ่งนา เกษตรกรบ้านเรานี่แหละ แถวชนบทเนาะ นี่คือนายอดเนาะ บางเงามันก็ออกเสมอก็โอเคอยู่ บางเงาบ่อนบางบ่อนมันก็แบบข้าวมัน ข้าวบ่สมบูรณ์แบบเนาะ ปีกายนี่ฝนตกห่ำ มันมีมิดเติงมิดบ่เติงหรือว่ามิดลีบมิดเน่านำก็มีมิดดี อันนี้นาหยอดเนาะ ไอ้นี่ก็งามอยู่พี่น้อง เสมอต้นเสมอปลายอยู่ อันนี้ก็ ข้าพเจ้าเองก็อยากเฮ็ดคลิปตลอดเนาะ เพราะว่าช่วงนี้มันมีปัญหากับโทรศัพท์เนาะ โทรศัพท์ก็ แม้ว่ากล้องหลังมันตายเนาะ ก็อยากซื้อใหม่อยู่แต่ว่าเอออยากแปลงใหม่อยู่แต่ว่าเงินยังบ่ทันได้มี คลิป ของช่องเป็ดน้อยบันเทิงเนาะ คนละไลค์คนละแชร์ ช่วยเป็นแรงใจเด้อพี่น้องเด้อ หวังว่าคงจะได้กล้องใหม่ในอนาคตเนาะ เพื่อเป็นอันนี้ก็คือว่าอัดกล้องธรรมดาเนาะ มันก็งามอยู่พี่น้อง ให้ก็เสมออันนี้ปุ๋ยยังบ่ได้ใส่เด้อพี่น้อง ปุ๋ยยังบ่ทันใส่เพราะว่าฝนยังบ่ทันได้ตก หญ้าบ่ได้มีพี่น้องบ่ได้มีจักดีเลยหญ้า ให้ซุมนั้นแม่นข้าวนาหว่านเนาะทางนั้น ข้าวนาหว่าน เดี๋ยวเราสิพาไปเบิ่ง ข้าวนาหยอด อันนี้มันก็สิเป็นแถวเนาะ หยอดวีทำอิฐนี่คันว่ามันเป็นตาก็สิหยอดตลอดเนาะ โอ้ยแม่เอ้ย หยอดเอาหมดก็ดีได้ทางหลุมกะ แถวบ่อนนู่นนะทางนั้น อันนี้ทุ่งนาหยอดเนาะคือมื้อนั้น เราถ่ายลงหั้นทุ่งนาหว่าน ก็ยังบ่ได้ไปรีวิวทุ่งนาดำบัดนี้ เรากำลังดำได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งละ ก็โอเคอยู่นาหยอดอันนี้ มันก็สิเป็นแถวเป็นแถว ภาพบ่ชัดเจนก็ขอโทษขออภัยหลายเด้อพี่น้องมันย้อนแสงอันนั้นก็มี มันก็จะคือพิการ นี่ คือว่าเราหยอดอยู่นะหั่นน่ะเพราะว่าลืม คือว่าโต้นลงไปแหละ เบิ่งคือมีของหยอดดูเข้าบ่ออกบ่
เอ้ยข้าวบ่ออกข้าวอันนี้
มันมียังมีวางใหญ่อยู่เด้อนี่ เขาตัวบ่แซ่บ
แท้หั่นละ แต่จังหน่อย
หัก บางบอนมันก็งามอยู่ ตัวนั้นก็น่าหวานเนาะพี่น้อง แบบหน้าชาวไม้แถวขางมันนี่หวานตัวนี้แบบหน้าเก่าเลยหยอดเอา บางไห้กัน ຈັ່ງໃດກໍຢ່າລືມເດີ້ພີ່ນ້ອງເດີ້ ຝາກກົດໄລກົດແຊແດ່ເດີ້ ທາງຊ່ອງເປັດນ້ອຍບັນເທີງເນາະ ຊິມີທັງແບບຄລິບແບບບ້ານໆ ຫຼືວ່າຊົນນະບົດເນາະນຳແດ່ ແລ້ວກໍຊິມີຄລິບເພງນຳແດ່ ແບບເສບລູກໂທນ ຫຼືວ່າເສບສົດເນາະ cover ເພງ ກໍເປັນແຮງໃຈກັນເດີ້ພີ່ນ້ອງເດີ້ ຝາກກົດໄລກົດແຊ ຕອນນີ້ໜ້າຫວານ ໜ້າກໍຈຸດໃໝ່ເນາະ ເລີຍໄດ້ຫວານ ປີໜ້າຈະຂີ່ອອກ ໄຮ່ດຽວເລີຍ ສອງໄຮ່ ຈັ່ງໃດກໍຄລິບນີ້ກໍຈົບພຽງເທົ່ານີ້ເນາະ ເຮົາກໍຊິເຮັດໄປແບບຄລິບລະນ້ອຍລະນ້ອຍເນາະ ຈັກໜ້ອຍເຮົາກໍຊິໄດ້ບັນທຶກການດຳນາແດ່ ກຳລັງຊິເອົາລົງດອກເນາະ ຕາມຫຼັງ.